ดีครับทุกคนนี่โฮโอนะ แล้วก็กลับมากับอีเวนต์ใหม่ของ Love Live All Star นะครับ
いつも支えてもらってい ます から、あなたのお手伝いもさせてください。
สำหรับ ข้อมูลอีเวนต์ผมทำไว้ในคลิปก่อนแล้วนะครับ กดตัว i เข้าไปดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ สำหรับอีเวนต์นี้ ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปครับ ชื่อ ตะลุยสุดยอดสวนสนุก นี่ก็เป็นกติกาของเกมนะครับ แล้วก็กดไปกดไปไม่ต้องสนใจอะไรเลยมาก แล้วก็มาดูตัวโบนัสของอีเวนต์นี้นะครับ มีใครกันบ้างนะ มีโยชิโกะโคคานาตะ ที่เป็นตัวหลักๆ แล้วก็ มากิ ดูอีกที ก็ไม่มีอะไรมาก เรามาดูรายการรางวัลนะครับ ว่ามีอะไรแจกกันมั่ง อันนี้ตั๋วเพิ่ม ค่าประสบการณ์ในการได้อีเวนต์นี้ ตั๋วข้าม5ใบ มากะลองสี ม่วง มากะลองสีฟ้า มากะลองสีเหลือง มากะลองสีแดง ลูกอมเพิ่มพลัง เหรียญโก100 มากะลองสีเขียว มากะลองสีชมพู บลาบลาบลา ไม่มีอะไร นี่มีแจกเพชรด้วย ตั๋วเพิ่มประสบการณ์ นี่แจกมากะลองม่วง ขอบเหลืองด้วย ตัวข้ามอีกแล้ว ส่วนใหญ่ก็เป็นของที่แจกปกตินะครับ ไม่มีอะไรมาก แล้วก็เลื่อนมาอีก มีเพชรอีกแล้ว20 เม็ด นี่ครับ ตัว UR แจกตัวแรก คะแนนสะสม 10,000 คาซึมิ ก็เลื่อนมาอีก ของก็ซ้ำบลาบลาบลา เพชร50 เม็ด ตัวข้าม เพชรอีก10 เม็ด ของก็ซ้ำๆ ตัวข้ามอีกอ่ะ นี่ ฉาก สวนสนุกตอนกลางวัน นี่ UR SR มาริ ที่ผมพูดผิดไปนะครับ ขอโทษที นี่ ตัวข้ามอีกอ่ะ ลูกอม เพชรอีก ตัวข้ามอีกอ่ะ นี่ครับที่คะแนน 130,000 ครับ แจก UR มากิ 160,000 แจกคาซึมิอีกตัว 190,000 ก็แจกมาริอีกตัว ที่เหลือก็ ผมว่า <laughs> จะไต่ขึ้นยากไปหน่อยสำหรับผม นี่ 260,000 ผมว่ายากสุดแล้วนะ ถ้าไม่ใช่เทพทูเลยขึ้นยากยาก นี่ก็เป็นชุดที่จะได้ ผมว่ามาขี่ชุดนี้น่ารักน่ารัก นี่ คะแนนอันดับ ถ้าไม่ใช่สายเติมผมจะว่าอย่าไปหวังอันดับไปนี่เลยหนึ่งอันดับ100 200ไงก็หลักพัน จะขึ้นอยู่กับว่าพันไหนเหอะ มากสุดก็ผมแค่ 5,000 ที่เคยน้อยสุดนะครับ ตัวใหญ่ก็อยู่ในช่วงหลักพัน เรามาดูอันดับ หนึ่งในตอนนี้กันนะครับ นี่เพิ่งเปิดเซิร์ฟมาแค่3 ชั่วโมงเองนะ เขาล่อไป2 ล้านแล้วอะ เราก็จะมาสอนเล่นยังไงให้มัน ไวๆนะครับ กดที่ไลค์ เอาจริงๆนะผมว่าเล่นเพลงอะไรมันก็เล่นเพลงอะไรก็ได้ แต่ผมจะเล่น Love You My Friend แล้วเป็นของอีเวนต์นี้พอดี ไม่ได้ยังไงใครยาวตัวนี้ไปก็ได้นะครับผมก็ไม่ว่ามันเอาไปได้หมดแต่ผมไม่เอาไปดีกว่า ก็ที่ผมพูดได้ในคลิปที่แล้วครับตัวข้ามมันมีประโยชน์ยังไงก็คือเลือกทีมก่อนครับเอาทีมไหนก็ได้ครับ แล้วกด ตัวข้ามนี่ติดใบไปเลย กดข้ามทีเดียว
ミュージックスタート。
นี่เป็น ระบบที่ดีนะผมว่า สำหรับคนไม่มีเวลากด
あなたがいてくれたから。
2ปุ่มอยู่เลยตี10เคลียร์10รอบ เนี่ยอ๋อเห็นไหมนี่ผมได้นี่มาด้วย อุปกรณ์ระดับลุง ถามว่ามันดีไหมผมว่าดีกับสีทองเยอะนะลุง ขนาดไม่ได้ปลดดาวนะ มากอะลุงตอนปลด5ดาวอีก นี่ก็ของแจกบาบาบาที่ผมบอกเมื่อกี้ เยอะนะ อีเวนต์แจกเยอะเยอะ เคลียร์ได้ตามกำลังกันผม สุดๆก็แค่1,000 กว่า 2,000 เอาที่สุดเลย อ้าวมีตัว level up ด้วย ตรงนี้ อ๋อลิน สำหรับอันนี้ที่มันเด้งขึ้นมามันคือ จะพูดยังไงเดี๋ยว รูปสะสมแล้วกัน เพราะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแป๊บนึงครับ กดที่ไออีเวนต์กดที่ อีเวนต์เข้าไป นะครับ มันจะอยู่ที่การเคลียร์ ถามว่าปลดแล้วมันได้เอฟเฟกต์อะไรเพิ่มไหมได้พงได้เพชรไหมไม่ได้นะครับมันได้แค่ฉากแล้วก็รูปเพิ่มไม่เฉยมันไม่ได้มีอะไรเพิ่ม ก็มาปลดไปผมว่า เก็บไว้เผื่อมันจะได้แจกของที่หลัง มันเคยมีแจกของอยู่ กดมาที่ home เรามาดูกาชา อ๋อดูนี่ก่อน ของแจก พอเทปที่ผมรีบไปหน่อยจะกดกาชาอย่างเดียวเลย แต่นี่กดมาที่กาชา กาชาของตู้นี้นะครับ เป็น อ๋อลืมบอกไปว่ามันครบวันเกิดของ เอมม่าพอดีมันก็เลยมีตู้ของเอมม่าเข้ามา Step Up เอมม่าผมว่าเปิดไว้ก็ดีนะ5แพ็คเอง มันไม่การันตีลุมันไม่ได้การันตีเหลืองอะแต่ผมว่าผมกดออกลุงด้วยนะ ตู้นี้ก็โยชิโกะเป็น UR SR ก็ลิน เหมือนเดิม นี่ของคานาตะก็เป็น UR SR ก็เป็นลินเหมือนเดิม โอเคสำหรับอีเวนต์นี้ผมก็ขอขอบคุณมากนะครับถ้ามีอีเวนต์ใหม่ผมจะมาอัปเดตให้ฟัง กันเรื่อยๆนะครับ เพราะผมจะใช้ไอ้ตัวเนี้ยขึ้น พูดคลิปตลอดแล้วไม่ต้องห่วง
こう見えて日舞の心得があるんです。
ไม่แต่ผมจะไม่เอาไอ
なので、こういう衣装は落ち着きます。
้คำพูดมาพิมพ์ใส่แล้วผมจะพูดเองเลยทุกคนจะได้เข้าใจง่ายๆกัน ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
少々
Subscribe ด้วยครับ
照れくさいのですが。
ถ้าเป็นไปได้ก็กดติ๊กกระดิ่งไว้ สำหรับคนที่อยากคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้เลยครับเพราะผมก็ไม่รู้อะไรเยอะขนาดนั้นหรอก ผมจะไม่อวดรู้มากกว่า คนที่เล่นมากกว่าผม สำหรับครั้งนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ